วิธีบูชารกแมว 1. หลังจากบูชารกแมวมาแล้ว ให้ทำการตั้งชื่อให้เรียบร้อย 2. ก่อนจะนำเข้าบ้านให้จุดธูปขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเสียก่อน โดยใช้ธูป 12 หรือ 16 ดอก จากนั้นให้กล่าวตามนี้ ข้าพเจ้าชื่อ อยู่บ้านเลขที่ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแห่งนี้ ที่ปกปักรักษาบ้านข้าพเจ้าอยู่ จงเปิดทางเข้าออกให้ลูกกอกแมวชื่อ ให้เข้าออกบ้านของข้าพเจ้าได้โดยสะดวก เพื่อเสริมทรัพย์ เสริมบารมี การค้าการขาย โชคลาภ เมตตามหานิยม ขอให้เจ้าที่จงเปิดทางให้ลูกกอกแมวด้วยเถิด สาธุ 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 3. เมื่อนำเข้าบ้านแล้วให้หาภาชนะมาใส่ อาจจะวางไว้บนพาน และควรหาผ้าสีแดงมารองไว้ ทั้งนี้ให้เลี้ยงและบูชาด้วยน้ำนม อาหารแมว ปลาทู หรือสิ่งที่แมวชอบกิน ซึ่งอาจจะเลี้ยงทุกวัน ทุกวันพระ หรือประจำวันเกิดก็ได้ ขึ้นอยู่กับที่ผู้นำไปเลี้ยงบูชา นอกจากนี้เวลาไปทำบุญ ควรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยทุกครั้ง 4. ให้พกติดตัวไว้ในกระเป๋าเวลาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยเสมอ หากจะเจรจาค้าขาย พูดคุยกับผู้ใหญ่ หรือก่อนจะเสี่ยงโชค ให้นึกถึงและบอกลูกแมวที่บูชาว่า ขอให้ช่วยเรื่องนั้นเรื่องนั้น หรือขอให้ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะบนด้วยปลาทูก็ได้เช่นกันครับ คาถาบูชาลูกแมว ตำราหลวงปู่คำบุ ให้จุดธูป 5 ดอก พร้อมตั้งนะโม 3 จบ แล้วสวดคาถาตามนี้ครับ มะอาอุ มานิมามา มาซื้อของเรา มาลักเรา มาหาเรา มาสิมา คาถาบทนี้ให้ท่อง 9 จบครับ จากนั้นขอให้ช่วยเรื่องเงินทอง ค้าขาย เจรจาเข้าหาผู้ใหญ่ หรือขอเรื่องต่างๆที่อยากจะให้ช่วยเป็นต้น หลังจากสำเร็จดังใจ ให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยการบริจาคทรัพย์ หรืออาหารให้แก่สัตว์ที่ไร้ที่พึ่ง อย่างเช่น หมาหรือแมวจรจัดที่ต้องการความช่วยเหลือ หรืออดอยาก ไม่ควรรังแกหรือทำร้ายสัตว์ โดยเฉพาะแมว ทั้งนี้การบูชารกแมวก็ถือเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งที่คนโบราณล่ำลือสืบต่อกันมา ซึ่งใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล รวมไปถึงหากใครที่บูชาแล้วอยากจะรวย ก็ต้องไม่ลืมที่จะขยันหมั่นเพียร ตั้งใจทำงาน ค้าขายอย่างสุจริต และหมั่นทำความดีด้วยเช่นกัน เพราะทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นได้ ก็อยู่ที่ผลจากการกระทำของตัวเรานั่นเอง